นะครับวิดีโอนี้ก็มาดูการเขียนเส้นตรง และ arc นะครับ ด้วยคำสั่ง Line ก่อนอื่นคำสั่ง Line นะครับต้องอยู่ในโหมด Sketch และตอนนี้เราอยู่ในโหมด Sketch ของ part 5นะครับ แล้วก็ Sketch 1คำสั่ง Line นะครับ สามารถเลือกใช้ได้หลายวิธีนะครับเลือกจาก Panel Draw Line หรือใช้ L หรือใช้ Marking Menu นะครับ ตรงนี้ก็ได้เขียน Line ผมจะเลื่อนขึ้นคลิกขวาค้างไว้แล้วเลื่อนขึ้นนะ แต่อันนี้ต้องจำไว้นะครับว่า Line อยู่ตรงไหน ก็มาดูนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่า start select start of line นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในระนาบ xy นะครับ มันก็จะขึ้น x กับ y มาให้ ผมก็จะเลือกตำแหน่ง origin นะครับเป็น 0 0 เราสามารถกรอกได้นะครับ เป็น หรือคลิกแถบนะครับ 0 0 ก็ได้ครับ แล้วก็ select end of line นะครับ เลือกเส้นสุดท้ายนะครับ มันก็จะมีให้เราป้อนค่าด้วยนะครับ เราสามารถป้อนขนาดได้เลยก็ได้นะครับ 45 มุมเท่าไหร่ 45 ก็ได้ครับ นะครับ แล้วก็เวลาเรา แนวเขียนแนวตั้งนะครับ เราตั้งฉากอย่างนี้ โปรแกรมก็จะสร้าง Auto Constraint ให้เรานะครับ ตั้งฉากด้านบน หรือว่าเป็นแนวนอนก็เป็น Auto Constraint แนวนอนนะครับ มาดูอย่างตัวอย่างนะครับ ผมป้อนค่า 20 มันก็จะเขียนใส่ Auto Dimension มาให้นะครับ แต่เราจะ ลากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ขนาดทีหลัง ตรงนี้ก็จะขึ้นตั้งฉากกับ เส้นตรงที่ความยาว 20 นะครับ นี่ก็จะขนานกับ ตัวความยาว 20 ตรงนี้ก็จะขนานกับนะครับ ขึ้นเขาขนานมาแล้ว เพิ่มขนานตรงนี้ ถ้าเราจะเขียนปิดหรือว่า คลิกตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าใช้คำสั่ง close คลิกขวาแล้วเลือก close ก็ได้นะครับ ส่วนคำสั่งการใช้ การเขียน arc นะครับ โดยคำสั่ง line แล้วก็เขียนปุ๊บ จุดหนึ่ง line หนึ่งเส้นนะครับ แล้วเราก็คลิกขวาค้างไว้นะครับ แล้วคลิกขวาค้างไว้ เขียนเส้นตรงนะครับ ก็จะมี Auto Project ทั้งขนานแล้วก็ Tangent ให้นะครับ นะครับ นี่ก็คือคำสั่ง Line นะครับ สามารถใช้ สร้างเส้นตรงและ สร้าง อาร์คได้ด้วยนะครับ สำหรับคำสั่ง Line ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับ